วันนี้เราจะพามารู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้เลยสาย HDMI Fiber มีความพิเศษอย่างไรนะครับทำไมต้องเป็นไฟเบอร์ออปติกและมันแตกต่างกับตัวทองแดงยังไงล่ะ 2 รุ่นนี้ราคาถูกและดีจริงๆเลยครับ คุณภาพเรื่องตัวสายหรือหัวสายอันนี้ Number one ครับผม ตัวนี้ผมจะเดินจากกล้อง GoPro นะครับผมผ่านตัวสาย HDMI Fiber Optic 400 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพสดให้ดูนะครับผม
On fire, empire say that's how it should be. Not a bug, but a feature. Become what they teach you, and you rise with no love for the creatures underneath you. What's deeper? You feed it to your kids like Similac. Pure fiction like
สวัสดีครับผม PBASUPPLY นะครับผมวันนี้เราจะพามารู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้เลยครับผมสาย HDMI Fiber ครับตัวสาย HDMI Fiber นะครับผมมีความพิเศษอย่างไรนะครับตัวสาย HDMI Fiber ทำไมต้องเป็นไฟเบอร์ออปติกและมันแตกต่างกับตัวทองแดงยังไงล่ะคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกให้กระจ่างเลยนะครับโดยปกติแล้วนะครับผมตัวสาย HDMI Fiber นะครับที่เป็นทองแดงนะครับตอนนี้ที่มีอยู่นะครับผมมันก็จะมีตัวรุ่น 1080p นะครับ standard ทั่วไปนะครับหรือจะเป็นตัว 4K ที่รองรับตัววิดีโอที่เล่นด้วย Blu-ray หรือจะเป็นอะไรต่างๆมากมายนะครับผมก็จะมีหลายสเปคนะครับทั่วประเทศไทยนี้แต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับผมตัวสาย HDMI นะครับที่เป็นทองแดงครับระยะการปล่อยสัญญาณภาพที่ได้ 4K ที่แท้จริงมันจะใช้ได้แค่ 10 ถึง 20 เมตรเท่านั้นครับหัวก็มีส่วนครับตัวคุณภาพของสายก็มีส่วนครับแล้วแต่โรงงานนะครับเขาผลิตมาแบบไหนครับถ้าเป็นสาย HDMI ทั่วไปนะครับผมที่บอกว่า 4K รองรับได้ 30 เมตร 50 เมตรอย่าไปเชื่อครับไม่ถึงผมทดสอบมาแล้วครับสาย HDMI ที่เป็นสายทองแดงนะครับหรือที่เราใช้อยู่ทั่วไปครับสามารถเดินสายโดยตรงครับต่อตรงเข้ากับตัวอุปกรณ์เข้ามาหาที่จอได้สูงสุดแค่ 50 เมตรเท่านั้นครับแต่คุณภาพสายไม่ได้ 4K นะครับแต่โลกสมัยนี้นะครับมันเปลี่ยนไปแล้วครับผมถ้าอยากจะได้ 4K ที่แท้จริงนะครับกับระยะสายที่ยาวขึ้นนะครับ50 เมตร 100 เมตร 200 เมตร 300 เมตร 400 เมตร ลูกค้าต้องใช้ตัวสาย HDMI Fiber ครับต่อภาพต้นทางกับปลายทางภาพออกเหมือนกันแน่นอนครับขอให้ตัวอุปกรณ์นะครับผมกับตัวจอนะครับรองรับ 4K ครับต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่อง splitter ครับผมตัวสาย HDMI ที่เป็นทองแดงนะครับต่อผ่าน splitter ที่เป็นตัว HD ธรรมดาหรือ 4K นะครับโดยปกติแล้วนะครับในตัวอุปกรณ์ของ splitter หรือสวิตช์ภาพนะครับเขาจะระบุไว้เลยครับว่าสาย HDMI ที่รองรับนะครับจากการเสียบเข้าจากตัวอุปกรณ์มาหาที่ตัว splitter หรือสวิตช์หรือตัวสวิตช์ splitter ไปหาที่ตัวจอไม่เกิน 20 เมตรครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าลูกค้า splitter ภาพออกในระยะไกลๆนะครับ ถ้าไม่ใช่สาย HDMI Fiber หรือตัว Extender ที่แปลงสัญญาณโดยสาย LAN หรือสาย RG6 ไม่มีทางทำได้ครับผมถ้าเป็นสาย HDMI ธรรมดานะครับ นี่คือทั้งหมดครับที่ลูกค้าควรที่จะรู้ไว้นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมวันนี้เราพามาดูตัวสาย HDMI Fiber นะครับตัวสาย HDMI Fiber ที่บริษัทเราขายนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้เลยครับ2ตัวนะครับของยี่ห้อ Lumira ครับผมก็จะมีเป็นตัวหน้าดำนะครับกับตัวหน้าแดงนะครับผม ความแตกต่างของ 2 ตัวนี้นะครับผมตัวหน้าดำนะครับจะรองรับได้สูงสุดแค่ 4K นะครับตัวหน้าแดงนะครับผมรองรับสูงสุดนะครับได้ 8K ครับสามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ทุกระบบเลยนะครับแต่ตัวรุ่นของ Lumira เราทั้งหมดนะครับผมเราก็จะมีสูงสุดแค่ 100 เมตรนะครับระยะที่เรามีนะครับหน้าดำกับหน้าแดงนะครับผมมี 10 เมตร 20 เมตร 30 เมตร 40 เมตร 50 เมตร 70 เมตร และ 100 เมตรครับผมตัวสเปคของสายนะครับตัว Dimension นะครับ 4.5 มิลครับเป็นสายไฟเบอร์ multimode ครับตัวสายเป็นตัวสาย outdoor นะครับผมเส้นเล็กแบบมี armor ครับมีความยืดหยุ่นสูงมากเลยครับ ตัวสายทนทานแน่นอนครับผมตัวสายตัวนี้เป็น 4K 60 Hz นะครับรองรับความเร็วสูงสุด 18 จิกะบิตครับเป็น 4K Ultra นะครับผม HDMI HDR 2.0 ครับ 2 รุ่นนี้ราคาถูกและดีจริงๆเลยครับต่อมานะครับผมและถ้าลูกค้ามีโจทย์ว่าต้องการใช้สายระยะเกิน 100 เมตรล่ะเราจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับผมสาย HDMI Fiber ครับของ PBA ครับเรา OEM มาจากโรงงานเองเลยนะครับคุณภาพเรื่องตัวสายหรือหัวสายอันนี้ Number one ครับผมตัวสเปคตัวสายตัวนี้นะครับผมรองรับ HDCP V 2.2 ครับผมรองรับงานภาพแบบ Blu-ray ครับเป็น 4K แบบ Ultra ครับและเป็น HDR แท้เลยครับผมตัวหัวกับตัวสายมีความแข็งแรงนะครับผมตัวรุ่นนี้ของ PBA เรานะครับผมเราก็จะมีตั้งแต่ 10 เมตร 20 เมตร 30 เมตร 50 เมตร 70 เมตร 100 เมตร แต่เรามีมากกว่านั้นนะครับผม 200 เมตร 300 เมตร 400 เมตรครับผมระยะไกลๆนะครับเกิน 100 เมตรนะครับเหมาะสำหรับหน้างานที่เอาไว้ใช้กับงานไลฟ์สดนะครับใช้กล้องออกอากาศใช้กล้องวิดีโอครับสำนักภาพสำนักข่าว งานห้องประชุมงานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตเอาตัวนี้ไปเลยครับจบแน่นอนครับผมตัวนี้เป็นโลไม้นะครับผมสามารถคลายสายออกและพับเก็บสายได้ครับสเปคสายเป็นตัว armor เหมือนกันนะครับกันหักนะครับมีความยืดหยุ่นสูงครับรถขับผ่านเอาล้อมาทับสายไม่เป็นไรนะครับคนเดินเหยียบสายไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่ลูกค้าพึงระวังมากที่สุดสำหรับสาย HDMI Fiber Optic นะครับเราควรที่จะรักษาตัวหัวนะครับผมให้ดีที่สุดครับนี่ก็จะเป็นเรื่องการบำรุงรักษาตัวสายหรือตัวหัวของตัวสาย fiber optic นะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองมา test ตัวอุปกรณ์เลยนะครับผมว่าภาพมันออกหรือเปล่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าอย่างที่ผมพูดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบกับตัวกล้อง GoPro นะครับ
That's how it should be. Not a bug, but a feature.
เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าเวลาการถ่ายภาพสดแบบเรียลไทม์นะครับผมมันจะออกมาเป็น 4K จริงหรือเปล่า ความ delay ของกล้องมันจะมากน้อยแค่ไหน และเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับตัวสายนี่เลยนะครับผมสาย HDMI Fiber ของ PBA ครับในระยะ 400 เมตรนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับและนี่นะครับผมภาพแสดงออกมานะครับตัวนี้ผมจะเดินจากกล้อง GoPro นะครับผมผ่านตัวสาย HDMI Fiber Optic 400 เมตรนะครับสามารถออกภาพได้นะครับผมโดยผ่านพอร์ต HDMI นะครับนี่คือวิธีการต่อนะครับผมเราก็จะมีตัว Micro HDMI นะครับที่ต่อผ่านตัวกล้อง GoPro นะครับผม เป็นสายนะครับ แล้วก็ต่อผ่านตัวอะแดปเตอร์ 4K นะครับผม ตัว 2 ตัวนี้นะครับเรามีจำหน่ายนะครับ เผื่อลูกค้าอยากได้ตัว Micro HDMI to หัว HDMI ปกตินะครับผม ตัวนี้เหมาะสำหรับการเอามาทำเป็นตัวกล้องไลฟ์สดนะครับ เพราะเป็นสายอ่อนนะครับผมมีความยืดหยุ่นได้ดีครับ ส่วนตัวต่อตรง HDMI ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว HDMI ที่รองรับ 4K นะครับ เพราะฉะนั้นภาพจะออกมาเป็น Full HD นะครับผม เรามีขายทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะต่อผ่านตัวซอสนะครับผมไปที่ตัวสายตัวม้วนนี้ผ่านตัวสาย 400 เมตรนะครับผมมาต่อเข้าที่ตัวจอ LCD นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพสดให้ดูนะครับผม
It is a burning cross.
นี่นะครับผมภาพก็ออกมาชัดแจ๋วขนาดนี้เลยครับ ผ่านตัวสาย HDMI 400 เมตรนะครับ เยี่ยมจริง ๆ เลยนะครับ
And y'all so lost in conspiracy theories that you can't see the obvious conspiracies clearly.
เยี่ยมจริง ๆ เลยครับ
The motor's fueled by the blood of fools till it's understood. The man
นี่คือความ delay ของตัวอุปกรณ์นะครับผมก็จะมี delay นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าใช้กล้องคุณภาพสูงๆก็จะโอเคมากกว่านี้เลยครับ การจัดการภาพได้นะครับ นี่ก็จะเป็นการ record ของตัวกล้องนะครับผมสามารถบันทึกภาพได้เลยครับ เราสามารถกดฟังก์ชันต่างๆ ได้นะครับผมเป็นเลนส์ wide ก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็น super wide ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็รองรับนะครับผมเราจะปรับตัวภาพให้เป็น 4K ก็ได้นะครับผมดูจากตรงนี้นะครับ จะเข้าดูฟังก์ชันรูปภาพต่างๆ ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบการจัดการของกล้อง GoPro นะครับสามารถใช้กับตัวอุปกรณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตบุ๊กนะครับตัวเครื่องบันทึกภาพ ตัวเครื่องเล่น CD DVD Blu-ray ตัวกล่องดิจิตอลก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับหรือจะให้เป็น high มากกว่านั้นนะครับผมใช้กับตัวกล้องดิจิตอลกล้องวิดีโอถ่าย record ออกมานะครับกล้องไลฟ์สดกล้องที่ใช้ถ่ายภาพในสตูดิโอกล้องแสดงสดห้องประชุม งานแต่งงานบวชงานออกอากาศภาพ ไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ตัวนี้ครับใช้จบเลยครับ เนื่องจากตัวคุณภาพของสายนะครับผมเป็นตัวสาย multimode แบบ armor นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถใช้ภายนอกได้ครับมีความยืดหยุ่นและมีความแข็งแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับเยี่ยมจริง ๆ เลยครับเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวสาย HDMI to Fiber ของเราที่เรามีนะครับผมเราก็จะมีให้เลือกนะครับตัวสเปคถูกสเปคแพง ลูกค้าก็เลือกใช้งานเอานะครับผมจริง ๆ ของทั้งหมดมันก็จะมีดีของมันอยู่แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกใช้คุณภาพในแต่ละตัว จะมีเข้าอุปกรณ์นั้นๆ ได้หรือเปล่า เรามีประสบการณ์ทางด้านสาย HDMI Fiber ครับและเราสามารถให้ข้อมูลกับลูกค้าได้นะครับจะต่อสายสั้นสายยาว ต่อกล่องทีวี ต่อผ่าน Extender ต่อผ่าน Hub Splitter ร้านอาหาร งานคอนเสิร์ต งานอีเวนต์ ลูกค้าสอบถามเข้ามาได้ทั้งหมดเลยนะครับ inbox เข้ามาได้เลยครับผมเรามีทีมงานที่จะตอบท่านลูกค้าอยู่แล้วครับหรือลูกค้าต้องการดูสินค้าทั้งหมดนะครับผมได้ที่ www.pbsupply.net ครับ www.pbstore.net นะครับผมหรือไลน์ตามโพสต์นี้ได้เลยครับเลือกซื้อสินค้านะครับผมเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าลดค่าใช้จ่ายได้น้อยที่สุดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผม PBA Supply นะครับ สวัสดีครับ